สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง indium จะมารีวิวการจองตั๋วรถไฟความเร็วสูง ลาวจีนด้วยตัวเอง ทำง่ายๆใช้เวลาไม่นาน การจองตั๋วรถไฟความเร็วสูง จริงๆแล้วเนี่ยทำได้หลายวิธีมาก แต่ครั้งนี้ใช้วิธีจองผ่านแอป แอล ซี อาร์ คือเป็นแอปจองตั๋วรถไฟความเร็วสูงของลาวนะคะ แต่การใช้แอปตัวนี้เนี่ยข้อกำหนดของเขาก็คือการลงทะเบียนการจองตั๋วเนี่ยต้องใช้ซิมของประเทศลาวเท่านั้น มาเริ่มกันเลยค่ะว่าก่อนที่เราจะจองเนี่ยเราจะต้องเตรียมอะไรบ้าง เพื่อความสะดวกและรวดเร็วในการซื้อตั๋วนะคะ หนึ่งก็คือซิมประเทศลาว ซึ่งช่อง indium เนี่ยก็ได้ซื้อมาจากแอปพลิเคชันสีส้มแอปหนึ่ง ราคาก็ประมาณ สามร้อย กว่าบาท แต่ สามร้อย กว่าบาทเนี่ยสามารถใช้ได้ หนึ่ง เดือนนะคะ แล้วสามารถนำซิมเนี้ยไปใช้ที่ลาวได้ด้วย ก็คือใช้เน็ตเหมือนกับเดินทางไปด้วยกัน แล้วก็สามารถแชร์เน็ตร่วมกับคนอื่นได้ ก็ถือว่าคุ้ม สอง บัตรเครดิต เช่นบัตร Visa หรือ Union Pay หรือธนาคารที่ทางแอป แอล ซี อาร์ ยอมให้ใช้ เพื่อเราจะใช้ในการจ่ายเงินตอนที่เราจองตั๋วนะคะ หลังจากที่เราเตรียมทั้งหมดนี้ไว้แล้ว เราก็โหลดแอป แอล ซี อาร์ และใส่ซิมลาวที่เราซื้อมาได้เลย เราต้องไปเปิดโรมมิ่งก่อนนะคะ พอเปิดโรมมิ่งเสร็จ เราก็ไปที่แอป แอล ซี อาร์ ที่เราโหลดไว้ตั้งแต่ตอนแรก ทำการลงทะเบียนตามขั้นตอนเลยค่ะ ไม่ยากก็คือใส่เบอร์โทร ใส่โค้ดตัวเลขเพื่อให้รู้ว่าเราไม่ใช่หุ่นยนต์ แล้วหลังจากนั้นระบบก็จะส่งรหัส โอ พี ที มาให้เรา เราก็กรอกเข้าไปเสร็จ ก็จะประมวลผลให้เราเข้าไปใช้งานแอปได้เลย แต่ทีนี้เนี่ยพอเราเข้าไปได้เสร็จเนี่ยภาษาในแอปมันจะเป็นภาษาลาว เราไปเปลี่ยนภาษาลาวให้เป็นภาษาอังกฤษ ไม่มีภาษาไทยนะคะ จะใช้งานได้ง่ายขึ้น หลังจากที่เราเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษแล้วนะคะ หน้าตาแอปก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเรากลับไปที่หน้าแรกกันก่อนค่ะ ตรงหน้าแรกเนี้ย เพื่อนๆสังเกตเห็นไหมคะว่าตรงคำว่า passenger ตรงเนี้ย ถ้าเรากดเข้าไปปุ๊บเนี่ย ตอนแรกเนี่ยมันจะว่างเปล่า แต่ตรงเนี้ย เอ่อ เราอยากให้ทุกคนเนี่ย แอดพาสปอร์ตของคนที่ต้องจองตั๋วเข้าไป เพราะมันจะเร็วมากตอนที่เราจองตั๋วขั้นตอนท้ายๆ แต่ในการแอดตรงนี้เนี่ย หนึ่งหมายเลขหรือ หนึ่ง Account ที่ลงทะเบียนเนี่ย เขาให้ไม่เกิน สิบ คน การแอดก็ไม่ยากค่ะ เปิดเข้าไปปุ๊บ เขาก็จะให้กรอก เลขพาสปอร์ต วันเดือนปีเกิด วันหมดอายุ เรากรอกไปตามนั้นได้เลย แต่ก็ไม่ต้องตกใจนะคะ เพราะบางทีการ add ของเราเนี่ย มัน add หลายคน add จำนวนเยอะ โอกาสที่ผิดพลาดมี ฉะนั้นเราทำการแก้ไขได้เลยค่ะ หลังจากที่เรา add เสร็จ มันจะมีตรงปุ่มเนี้ยเห็นไหมคะ กดตรงเครื่องหมายดินสอค่ะ เข้าไปในโปรไฟล์แล้วสามารถแก้ได้เลย เอาละค่ะทุกคน หลังจากที่เราเตรียมทุกอย่างครบหมดแล้ว เรามาเริ่มจองตั๋วกันเลยค่ะ เขาก็จะให้เราเลือกเมืองต้นทาง เมืองปลายทาง เลือกวันที่ การจองตั๋วรถไฟเนี่ย เขาจะให้จองล่วงหน้าแค่ สี่ วันเท่านั้น เมื่อเราได้วันเวลาที่เราต้องการเสร็จ เราก็กด search เลยนะคะ พอ search ไปปุ๊บ ก็จะขึ้นหน้า playlist แบบนี้มาให้ เราสามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลง เลื่อนดูเวลาได้เลยว่าเราจะเลือกเวลาไหน แต่ว่า รถไฟความเร็วสูงลาวเนี่ย เมื่อเราจอง สมมุติว่าเราจอง เก้าโมง คุณต้องมาถึงสถานีก่อน หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ เพราะเราจะต้องเช็คอินกระเป๋า สแกนกระเป๋า อะไรพวกนี้มันใช้เวลาเหมือนกัน เมื่อเราได้แล้วเนี่ย เราก็กดไปที่แถบที่เราต้องการ หรือกดไปตรงช่วงเวลาที่เราต้องการ มันก็จะโชว์ขึ้นมาให้ เหมือนกับให้เราเลือกว่า เออ วันเวลานี้เนี่ย คุณจะนั่ง first class หรือ second class เมื่อเราเลือกดูแล้ว แล้วก็เขาก็จะระบุราคามาให้ด้วยนะคะ แอปก็จะพาเราไปอีกหน้าหนึ่ง ตามรูป ก็จะโชว์ราคาขึ้นมาว่าเราจะเลือกนั่งราคาไหน ราคาที่โชว์เนี่ยจะเป็นเงินกีบนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะเลือกเป็นภาษาอังกฤษ แต่ระบบเงินก็ยังเป็นเงินกีบอยู่ เมื่อเราเลือกราคาได้แล้ว เขาก็จะให้เราติ๊กตรงช่องสี่เหลี่ยม ซึ่งตรงจุดนี้เนี่ย ถ้าใครไม่ได้ add พาสปอร์ตตามที่เราแนะนำไปข้างต้นอ่ะ มันจะเป็นว่างเปล่า แล้วมันจะให้เรามานั่ง add แต่ถ้าเรา add ไว้ก่อนหน้าเนี่ย เราสามารถติ๊กตรงช่องสี่เหลี่ยมนั้นได้เลย แต่ในการจองตั๋วรถไฟเนี้ย เขาให้เราติ๊กจองสูงสุดได้สามคน หมายความว่าถ้าสมมุติเราเดินทางไปด้วยกันห้าคนเนี่ย เราไม่สามารถติ๊กช่องสี่เหลี่ยมนี้ห้าคนได้ มันจะให้เราติ๊กแค่สามคน แล้วก็ให้ไปจ่ายเงิน แล้วที่เหลือค่อยมาติ๊กอีก ไม่งงนะคะ กด next ได้เลยนะคะ และในแอปก็จะโชว์ว่ามีใครที่จองบ้าง หรือรายชื่อของคนที่จอง ราคารวมทั้งหมดเท่าไหร่ เมื่อเราเช็คว่ามันถูกต้องแล้ว เราก็กด payment ได้เลยค่ะ เราก็กด confirm ซึ่งพอหลังจาก confirm ระบบก็ใช้เวลาประมวลผลนิดนึง หลังจากนั้นถ้าเราจองสำเร็จ มันก็จะมี เอส เอ็ม เอส แจ้งมาในโทรศัพท์เราว่าเราได้จองเลขนี้ที่นั่งนี้ ถ้าเรายังอยากจะเช็คความชัวร์อีกทีนึง เราก็ไปที่หน้าแรกเหมือนเดิมอะค่ะ ไปตรงที่ว่า My Ticket ตรงนั้นก็จะโชว์ไว้เลยว่า มีใครจองตั๋วรถไฟอะไรยังไงไว้บ้าง ทีนี้ใครสนใจไปเที่ยวลาว ไปขึ้นรถไฟความเร็วสูง ก็ไม่ต้องพึ่งเอเจนต์ก็ได้นะคะ สามารถจองเองได้เลย สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันจะรีวิวในรถไฟว่าเป็นอะไรยังไงบ้าง ขอบคุณค่ะ